ก็สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Toyota นะครับ Eco นะครับ รถตระกูลนี้ก็จะไม่มีเกจความร้อนมาให้นะครับ เป็นไฟเตือนนะครับ คันนี้ได้ทำการ ดับกลางอากาศไปหนึ่งรอบนะครับ เนื่องจากพัดลมเสียนะครับ ลูกค้าก็ไม่ได้สังเกตที่หน้าปัดนะครับ ตอนนี้ก็ได้ซ่อมเปลี่ยนพัดลมเรียบร้อยนะครับ เป็นมอเตอร์แท้นะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งสมาร์ทเกจ เพื่ออะไรนะครับ อันนี้ผ่านไปก่อนนะครับ เพื่อเตือนนะครับ เกี่ยวกับ ค่า Data ต่างๆนะครับ ที่มีความสำคัญในการใช้รถใช้ถนนนะครับ ก็สเกลหน้าปัดก็จะมีหลายอย่างให้ดูเนาะ มันตั้งค่าได้หลายอย่างนะครับ อันนี้เราไม่ใช้งานนะครับเราที่สำคัญสำคัญแล้วกันนะครับ เราจะดูหลักๆก็จะมี ค่าหม้อน้ำนะครับ coolant นะครับ แล้วก็อุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ ด้านล่างนะครับ oil นะครับ แล้วก็วัดโวลต์นะครับ ค่าความเร็วเราก็ใช้หน้าปัดเราปกตินะ แต่เนี่ยผมจะตั้งให้ดูนะครับว่า รถเนี่ยมันน็อกไปที่ประมาณ 120 องศานะครับ ดับกลางอากาศไปเลยนะครับ แต่นี่ผมตั้งไว้แค่ 85 นะครับ แต่การใช้งานจริง 105 องศาเนี่ยเราต้องเตือนแล้วนะครับ มันจะเตือนเราทุก 3 นาทีนะ coolant ด้านนี้นะครับ จะเตือนเราทุก 3 นาทีกรณีความร้อนเกินนะครับ Engine Overheat เนี่ย เราก็จะได้หยุดรถก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งให้ที่ 100 องศาแล้วกัน นะครับ แล้วก็ค่าโวลต์นะครับ กรณีติดเครื่องยนต์เนี่ยก็อยู่ประมาณ 13 ไม่เกิน 14 นะครับ รถทั่วไป แต่ถ้าต่ำกว่า 13 ลงมาแสดงว่าไดชาร์จหรือว่าแบตเตอรี่เราเริ่มมีปัญหานะครับ ด้านนี้นะครับ voltage ตัวนี้สามารถสแกน ข้อบกพร่องของรถยนต์ก็ได้นะครับ ก็ไปกรณีไฟ Engine Show นะครับ สามารถไปสแกนอ่านค่าได้นะครับว่า บกพร่องตรงไหนบ้างเกี่ยวกับระบบไฟนะครับ โอเคนะครับ สมาร์ทเกจ1,000 กว่าบาทนะครับ กับเครื่องยนต์ตอนนี้ราคา 2-3 หมื่นนะครับ เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะครับ ถ้ารถมีเกจความร้อนก็ไม่เท่าไหร่นะครับ สังเกตได้ง่ายนะครับแอร์จะเริ่ม ไม่เย็นนะครับ แต่นี่ก็ มันจะเตือนเรานะเตือนละคือเราต้องจอดแล้วนะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ดูเฉยๆนะครับ มัน save เงินเราได้เยอะนะครับ เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะครับ